สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฉันจะมาลองทำผัดหมี่ซึ่งเป็นน้ำซอสที่เราสั่งผลิตจากโรงงาน เป็นสูตรที่เราบอกให้เขาแกะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่า มันได้อย่างที่เราต้องการไหมถ้าได้อย่างที่เราต้องการเสร็จแล้วก็จะเดี๋ยวจะทำขายนะคะ ฝากด้วย มันมี2สูตรด้วยกันนะคะ มีสูตรเผ็ดเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองสูตร เขาไม่ได้เขียนอะไรเผ็ดน้อยเผ็ดมากมาด้วย แต่ว่ามันมี number สูตรอยู่ เอาวันแรกก่อนนะคะ โค้ดของเขาอันนี้ อุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะ ที่เตรียมไว้ก็คือมีนี่ ค่ะ มีเส้นเล็กสดปกติธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ หรือถ้าจะใช้เส้นแห้งก็ได้ แต่ว่าเส้นสดก็ง่าย แล้วก็หมู3ชั้นเอาหนังออก แล้วแต่ชอบค่ะ ใครจะพัดทางหนังก็ได้กระเทียมนิดนึงแล้วก็ ต้นหอมกับ ถั่วงอกนะคะ เริ่มต้นจากการที่ อันนี้จะทำแบบมื้อสำหรับมื้อเดียวสำหรับคนเดียวกินนะคะ หมูลงไปผัดค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าใช้กระทะคิทเช่นดีของน้องดาด้านะคะคิทเช่นดีของน้องดาด้า ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะไม่ติดกระทะเลย สั่งมานานแล้วค่ะ สั่งมานานแล้วอันใบเก่ามันเพิ่งพังไปใช้ไปตั้ง 4-5 ปี นะคะใบเก่ามันเพิ่งพังไป อันนี้เปิดซิงใบใหม่ ใหม่ล่าสุดของแถมก็เยอะเลยในกล่องก็มีอุปกรณ์มีตะแกรงมีฝาหม้อให้เปลี่ยนเป็นหม้อนึ่ง เครื่องปั่นกระทงกระเทียมอะไรก็มีมาให้หมดเลย เห็นไหมฮะไม่มีติดกระทะเลย เร่งไฟนิดนึง ก็พัดง่ายๆค่ะวิธีการพัดหมี่ฉันนี่ก็ใส่กระเทียมตามไปค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ โอ้ยชอบจังเลยกระทะเขาดีๆนะลูกเนาะดีมากเลย นี่ค่ะ ก็ผัดพอให้มันหอมค่ะ โอ้กระเทียมหอมแล้ว ให้หมูมันรู้สึกแบบ ผัดหมี่โคราชนี่ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ฉันพยายามจะทำให้มัน มาหาป้ามาให้ดูป้าด้วยหมายถึงว่ามาดูหน้าป้า สลับป้าพูดมั่งแล้วก็ดูนี่มั่งโอเค มันจะ ฉันจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดค่ะสำหรับคนที่อยากพัดกินที่ห้องที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็พัดได้นะ โอเคเราจะลองสูตรหนึ่งก่อนนะคะ คือสูตรนี้ตัวนี้นะคะ สูตรหนึ่งโอเค มานี่ลูกมา อันนี้นะคะเราพัดอันนี้เสร็จแล้ว รวนหมูพอสมควรแล้วก็ไฟไม่ต้องแรงมากนะ แล้วก็เทน้ำซอสเข้าไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสูตรไม่เผ็ดนะดูจากนี่นะเทน้ำซอสเข้าไปประมาณนี้นะคะ จ้ะ อันนี้จะไม่ให้ปรุงอะไรเลยค่ะนอกจากใครที่ชอบเผ็ดเผ็ดมากก็เติมพริกเอา ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำสะอาดไปนิดนึง ประมาณนี้ ก็รอให้หมูสุกนะคะรอให้หมูสุก รอให้หมูสุกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะขอช้อนมาลอง ชิมน้ำมันนิดนึงดูว่าตัวนี้มันเป็นตัวเผ็ดหรือไม่เผ็ด น่าจะไม่เผ็ดนะตัวนี้ ไม่เผ็ดตัวนี้ไม่เผ็ด ตัวนี้ไม่เผ็ด รอให้หมูสุกค่ะ หมูสุกก็ใส่เส้นแค่นั้นเอง ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะ ในเนี้ยน้ำซอสเนี่ย อันนี้ฉันจะแค่ลองผัดให้ดูว่ามันง่ายมาก เสร็จแล้วเส้นเล็กเนี่ยค่ะก็เป็นเส้นแบบ เป็นเส้นเล็กทั่วไปซื้อตามตลาดเลยเนี่ยค่ะง่ายด้วยไม่ต้องแช่น้ำแต่ถ้าเป็นเส้นแห้งก็อาจจะต้องแช่น้ำนิดนึง นะคะ เนี่ย ขยุ่มมือหนึ่งสำหรับกินคนเดียวก็กะว่าเรากินอิ่มอะมาลูกมาดูเนี่ย เสร็จแล้วก็หมูสุกแล้วนะคะใส่เส้นลงไป ใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่เท่าที่เราก็กะเอานะประมาณนึงมันจะได้แบบ ประมาณนี้ค่ะง่ายๆเลย อย่าลืมเจือจางน้ำไปด้วยนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำมันจะช่วยให้เส้นนุ่ม มันจะทำให้เส้นแบบ นุ่มเพราะว่าถ้าเฉพาะน้ำซอสอาจจะไม่พอ ก็ประมาณนี้ค่ะ เวลาผัดไม่ต้องใช้ไฟแรงหรอกนะค่อยๆไปเรื่อยๆ ให้เส้นมันแบบว่า มันดูดซับน้ำของมันไปค่ะอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อเสียงแก๊ส <laughs> ตกใจ เปิดเบาแล้วมันเสียงฟึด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  นี่ค่ะเป็นเส้นเห็นไหมฮะนุ่มแล้ว อันนี้คือไม่เผ็ดนะเนี่ยอันนี้ คือแบบไม่เผ็ดก็ผัดไปเรื่อยๆให้น้ำมันให้น้ำมันแห้งให้มันง่วนอย่างนี้ค่ะ ชัมโบโต๊ะจีนค่ะอันนี้ <laughs> ไม่ต้องปรุงอะไรเลยง่ายมากค่ะทำให้ง่ายที่สุดเลยจะได้เอาไปพัดได้ แค่เจือจางน้ำไปนิดนึงค่ะ แต่อันนี้ถ้าจริงๆก็ใส่น้ำเยอะได้อีกหน่อยนึงนะคะมาดูเนี่ยมา แต่ถ้าเป็นเส้นแห้งต้องแช่น้ำก่อนนะ แช่น้ำก่อนค่ะ ถ้าเป็นเส้นแห้งนะแต่ใช้เส้นสดดีกว่าค่ะ แต่ถ้าต่างประเทศนะเนาะเขาจะมีเส้นแห้ง เส้นแห้งก็แช่น้ำให้เส้นนิ่มก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาใส่ แล้วก็พัดไปไงฮะ ให้เส้นมันนุ่ม ให้เส้นมันนุ่มเสร็จก็ได้แล้วค่ะ อันนี้อาจจะน้ำน้อยไปนิดนึง อันนี้เราลองข้างนอกค่ะ จริงๆก็ยังเติมได้นิดนึงในระหว่างนี้นะ ถ้าน้ำน้อยเนี่ยเติมได้ค่ะ เติมได้ค่ะ เติมไปได้ค่ะ เพราะว่าพอน้ำมันน้อยแล้วเส้นมันจะไม่นุ่มจ้ะ เติมไปได้นิดนึง เส้นยี่ห้อนี้เขาดีนะ เส้นเหนียวค่ะ ตากิเลนคู่นะ เส้นข้าวเหนียว เหนียวดีค่ะ นี่ทำแบบง่ายๆให้ดูเลย เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวฉันใส่นี่ แล้วก็สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมก็ถั่วงอกเข้าไปค่ะ แค่นั้นเอง เสร็จแล้ว เรียบร้อย อันนี้แบบแรกนะคะ น่ากินนะ ซูมใกล้ๆลูกซูมใกล้ๆให้เขาเห็น จ้ะ อันนี้คือแบบไม่เผ็ดนะ อันนี้คือแบบไม่เผ็ด สวยงามอารามตา โอเค ต่อไป จะผัดแบบเผ็ดอีกถ้วยหนึ่งนะคะ จะใช้กระทะอันเดิมเลยไม่ต้อง คิทเช่นดีของเขาดีจริงๆ เอาหมูใส่เข้าไป ค่ะ สูตรนี้ ง่ายๆเลยค่ะ คือพยายามออกแบบให้มันไม่ต้องไปปรุงอะไรเลย นอกจากใครที่ อยากจะกินเผ็ดมากๆ ก็เติมพริกไปแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้ อีกสูตรหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวเผ็ด ใส่ไปประมาณนี้เพราะว่าเราผัดแค่จานเดียว แล้วก็เติมน้ำไปค่ะ เติมน้ำอันนี้รู้ละต้องใส่น้ำไป เยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึงโอเค เส้นจะได้นุ่มค่ะ ก็รอ มันก็รอให้หมูสุก โอเคเดี๋ยวฉันจะมาชิมอันแรกให้ดูนะเห็นไหมครับว่ามันมีความฉ่ำ ฉ่ำเห็นไหม ฉ่ำ รสชาติดีเลยค่ะ รสชาติดีละผ่านละ รสชาติผ่านละ แต่จริงๆไม่ต้องเติมน้ำซอสเยอะขนาดนี้ก็ได้นะถ้าเยอะแบบนี้ใส่เส้นเยอะหน่อยใส่กับเยอะหน่อยจ้ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าอันนี้ ใช่อันเผ็ดไหม ไม่เห็นเผ็ดอ่ะ ไปใส่พริกเอาเนาะ ฉันว่าฉันให้เขาทำเผ็ดนะ อร่อยอยู่แต่ว่า เผ็ดน้อยมาก เผ็ดน้อยมาก แต่รสชาติผ่านแล้วค่ะผ่านแล้วทั้งคู่เลย ใส่น้ำเพิ่มไปหน่อย เดี๋ยวนะ ให้หมูสุกเราก็ไอ้นี่ได้เลย กระทะเขาแน่นอนจริงนะ เนาะเวลาล้างห้ามเอาอะไรไปถูเด้อสกอตไบห้ามถูนะจริงๆแค่กระดาษเช็ดเฉยๆ แต่ ถ้ากินเผ็ดต้องเติมพริกค่ะ เผ็ดไม่พอ เติมพริกป่นเข้าไปแค่นี้พอ เติมพริกป่นเข้าไปแค่นี้พอจ้ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ง่ายๆอย่างนี้เลย ใส่เส้น น่ะ ว้าย เสียงหมาหิวแล้วค่ะหมาหิว เวลาช่วงพัดเบาไฟนะคะเบาไฟ อะไรลูกเดี๋ยวจะผัดหมาต่อจักหน่อยกันนะ ไหนลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพัดประมาณนี้ค่ะ ใส่น้ำเจือจางเข้าไปค่ะอร่อยเลย ง่ายมาก เดี๋ยวฉันจะ สูตรผ่านแล้วล่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยว ทำขายได้เลย สั่งผลิตขายได้เลยมีอย.เรียบร้อย พอใส่พริกไปคือจบ ใส่พริกไปก็คือจบ เสร็จแล้วค่ะนี่เรียบร้อย โบ๊ะ น่ากินไหม
น่ากินมาก
เนี่ย พอใส่พริกไปมันจะดูมีสีสันนี่โน่นนี่นั่นไงคนกินแซ่บน่ะคนกินแซ่บๆอ่ะเดี๋ยวอันนั้นฉันยืนเอาลงกระทะใหม่ใส่พริก <laughs> แต่แค่ชิมน้ำซอสเฉยๆนะ นี่ค่ะ ทำง่ายมากเลยใครจะอยากผัดหมูผัดไก่ผัดเนื้อได้หมดเลยจ้ะทุกคน เรียบร้อย อ่ะมาลูกมา ซูมซูมซูม เห็นไหมกระทะคิดเช่นดีเขาก็แน่นอนจริงๆดาด้าเอ้ยจะเป็นลูกค้าดาด้าตลอดไปนะลูก ของเขาแน่นอนจริงๆค่ะรับเนี่ย รับประกันด้วยอะไรด้วยคุ้มจริงๆนี่ค่ะผัดหมี่ อ่ะ จะขอชิมนะ ชิมอันที่มีพริก อันนี้มันถึงจะแม่นแนวฉัน ว้าวอันเนี้ยใช่ ใส่พริกไปนิดนึงมันเหม็นมาก มันใช่มาก แต่ชอบสูตรนี้มากกว่า สูตรนี้ จุด01มากกว่า อันนี้จะเค็มไปนิดหนึ่ง แต่ว่าฉันเป็นคน แต่เมื่อกี้อันแรกมันจางน้ำน้อยไงมันก็เลยดูเค็ม
ค่ะ
แต่จริงๆมันอาจจะไม่เค็มก็ได้นะ แต่มันจะหวานหน่อยนะ อร่อยค่ะ รอติดตามนะ เดี๋ยวจะทำขายแล้ว รอสั่งซื้อนะคะทาง LINE แอด เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ที่คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณ สปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะ กระทะค่ะ คิทเช่นดีของน้องดาดาเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูกหนูโค้ดที่นี่ไว้ ป้าไปเอากระดาษ ทิชชู่ โอ้กระดาษไม่มีด้วย จะเอากระดาษมาเช็ดกระทะให้ดูโอเค จะให้ดูนะคะว่ากระทะเขาอะ มันดีแค่ไหน อ่ะมาดูนี่ กระทะนะคะ เนี่ยเราผัดเสร็จอย่างนี้ใช่ไหม
โอ
เช็ด
้
เป็นไงไหม
ค่ะ
อย่างนี้ได้เลยค่ะ เช็ดได้เลยค่ะ ห้ามเอาสกอตไบรท์ไปขัดนะ ตัวเคลือบมันจะใช้งานไม่ได้นาน แต่ของเขาทนค่ะ แน่นอนไหมฮะ ชอบมันใหญ่มันลึกทำหม้อต้มก็ได้ทอดก็ได้นึ่งก็ได้เขามีอุปกรณ์ให้ครบเลย อันไหนบานกว่ากันคะ <laughs> โชคดีนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ